แกงหน่อไม้จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่พรแกงหน่อไม้ หน่อไม้ แขนงหน่อไม้นะจ๊ะเพื่อนๆ แบบบ่ต้องทุบเนาะ แม่พรอยากกินแบบนี้มื้อนี้ ก็เลยเอาแบบนี้เด้อเพื่อนๆ เนี่ย มันแซ่บดี เครื่องปรุงก็มีเยอะแยะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ค่ะ มีเห็ดนำ เห็ดหูหนู เห็ดขอนเนาะ เห็ดขอนขาวเนาะเพื่อนๆ เนาะ สิมีหมากอึ บ้านเฮาก็ใส่หมากอึ แม่พรใส่หอยนำเด้อมื้อนี้ หอยแต่แม่พรบ่ได้ต่อยก้น ลูกโดดก็มีจ้ะเพื่อนๆ เห็ดหูหนู ปลาร้ากับปลาร้าบ้านเฮานี่แหละเพื่อนๆ แม่พรเฮ็ดเอง นี่ อันนี้ก็ข้าวคือข้าวเบือเพื่อน เตรียมแกงได้เลยจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ได้ รอน้ำเดือดก่อนเนาะเพื่อนๆ แกงแบบสดๆ ให้เบิ่งเลยเนี่ย ถ่ายทอดสดให้เบิ่งเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ต้องรอเนาะเพื่อนๆ เนาะ สักพักหนึ่งสักครู่จ้ะ กำลังขึ้นอาย อายกำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆ นี่ ถ้ากินนำกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ แม่พรว่าสิแกงให้ทันเที่ยง บ่ทันซ้ำ และเที่ยงครึ่งจังกินเนาะเพื่อนๆ เนาะ กินนำกัน ฮ้อนๆ แซ่บๆ จ้ะ กำลังใจเย็นๆ จ้ะ เพื่อนๆ หอยก็หอยขัวเด้จ้ะ แต่แม่พรบ่อันนั้น แม่พรบ่ต่อยก้น แม่พรอยากกินแบบจิ้มเอานะเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ไปจิ้มเอา อื้อน้อยจ้ะเพื่อนๆ อื้อน้อยก็มันๆ จ้ะ บ่ต้องปอกเปลือกเด้อ ผักสะแงงก็ไปเก็บมื้อเช้านี้ ผักสะแงงบ้านเฮาเนาะ ยามนี้ผักสะแงงก็สิเป็นดอก ก็สิแก่ ก็สิมีความหอมเด้อเพื่อนๆ พริกลอก็บ่ได้ใส่หลายดอก ใส่ไปในนี่แหละ เยอะแยะนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ย นะ แม่พรสิใส่หมากอึลงไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดือดเลยเด้นี่ เดือดแล้ว ใส่หมากอึลงไปจ้ะเพื่อนๆ แกงแบบว่า แกงรวมกันไปเลยทุกอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆ แบบไม่ต้องรอ เดือดก็พอดีใส่ข้าวเบือเลยจ้ะเพื่อนๆ บ่มีเหยื่อ บ่มีอาหารเด้อมื้อนี้เนี่ย ใส่เห็ดขาวลงไป เอาบวบไปนิดนึง ต้องใส่หลาย บวบมันสิบ่แซ่บ มันสิเฮ็ดให้จืดเนาะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ก็คือ อันนี้พรก็สิใส่หลายแน่ เห็ดหูหนู เก็บเอง สวนแม่พรนี่แหละ ยามฝนแม่พรเก็บไว้ ขึ้นในขอนไม้จ้ะเพื่อนๆ ขอนหมากมี่ นี่ขอนหมากมี่แม่พรก็เก็บไว้ตากไว้ มื้อใดแดดก็เอามาตาก มื้อใดบ่แดดก็เอาไว้ในตู้เย็น มื้อนี้มีตู้เย็นมันสบายจ้ะเพื่อนๆ ใส่ลงไป น้ำเดือด ปักๆๆ แล้วก็โอเคเลยแหละเพื่อนๆ โอ้ เต็มหม้อ แน่นหม้อแอดเลยนะเพื่อนเนี่ย คนจักหน่อย สุกทันเวลาพอดี เที่ยงครึ่งก็กินเนี่ยเพื่อนๆ แกงหน่อไม้กินพอดีเที่ยงเที่ยง หิวๆ จักหน่อยเนาะ ซดน้ำแซ่บๆ กิน คนจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ คนให้อันนี้ลงก่อน เห็ดลงก่อนจักหน่อย เห็ดให้สุก ให้สุก เห็ดสุก หมากอึสุก สุกพร้อมกันเลยแหละ ปลาแดกปลาร้าก็ใส่ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ปลาร้าแม่พรเฮ็ดเองเด้อันนี้ค่ะ ปลาร้าเฮ็ดเอง ยามอันนั้นมันก็อยากอันได้ปี 2 ปีแล้วนะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ยามนั้นก็อยากเป็นมันเนาะเพื่อนๆ เนาะ ปลาร้าบ้านเฮาก็อยากปลามันอยากมันเนาะ เทื่อเฮาก็ได้ปลามันมาค่ะ แม่พรตักออกตั้งหลายเด้นี่ ความมัน มันปลาก็มีประโยชน์จ้ะเพื่อนๆ แซ่บๆ นัวๆ เด้ปลาแดกนี่ แม่พรใส่ แม่พรบ่ได้ใส่อันนั่นเด้อเพื่อนๆ แม่พรบ่ได้ใส่ฮำ แต่แม่พรใส่อัน ใส่หยังล่ะ ใส่อันพวกอันสับปะรดเพื่อนๆ ปุ๊กๆ เด้ แกงหน่อไม้ต้องแกงให้ปุ๊กเพื่อนๆ อึก็พอดีสุกเดือด เฮาก็ปิดฝาหม้อ อบไว้ก็แซ่บเลยเพื่อน แค่นี้แหละ รอเดือดรอสุกก็กินพอดี ปลาแดกเฮ็ดเอามันแซ่บจ้ะเพื่อนๆ มันนัว จักหน่อยเนาะ แม่พรก็บ่ได้เอาฝาหม้อมาพร้อม แป๊บหนึ่งไปหาฝาหม้อก่อนเด้อเพื่อนๆ เด้อ อันนี้เพิ่นเป็นหม้อกระทะ บ่มีฝาหม้อ เอาฝาซึ่งใส่เนาะ บ่ผิดระเบียบเนาะเพื่อนๆ เนาะ เห็นบ่ ได้ยินบ่เพื่อนๆ เสียงเดือดแล้ว เสร็จแล้ว เดือดแล้ว มันเดือดแล้วเนาะเพื่อนๆ แม่พรสิเอาหอยลงบัดนี้ หอยลงไปเด้อเพื่อนๆ เด้อ สิเอาหอยลงเด้อ เปิดฝาหม้อก่อน เอาหอยลงไปเพื่อนๆ บ่ใส่หลายเพื่อนๆ เอาพอดีประมาณ ใส่หอยลงไปจ้ะเพื่อนๆ คักปานหยัง เต็มหม้อพอดี ใส่หอยลงไป ปิดฝาไว้ น้ำเดือด ปอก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  ใจเย็นๆ เด้อเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวจะได้กินของแซ่บ อาหารยอดฮิตเด้อเพื่อนๆ เนี่ย หน้านี้เนี่ย มันสิแซ่บเด้อเพื่อนๆ สิแซ่บกว่าหน้าอันฝนเด้ เพราะว่ามันอึดเนาะ เราต้องแกงแขนงก็หายากยากเด้อเพื่อนๆ แต่คุมื้อนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง เพิ่นมีอันหน่อไม้อันออกตะลุตะเดาะดูๆ นะเพื่อนๆ แม่พรก็มีสี่กอ แม่พรก็นี่แหละ เอามาแกง เอาแขนงมาแกงเนาะ พักหนึ่งมา แม่พรสิใส่นี่ได้แบบนี้ ใส่ข้าวเบือแบบนี้ค่ะ พรสิใส่ข้าวเบือได้แบบนี้ค่ะ เอาฝาหม้อออกก่อน พรสิใส่ข้าวเบือ พอเดือดแล้ว นี่ใส่ข้าวเบือสุก คนไปคนมาก็สุกพอดี ฟักทองเฮานะเพื่อนๆ เนาะ เบิ่งเนาะ หอยก็สุกพร้อมกันพอดีเลย เอาเบิ่งเพื่อนๆ ความแซ่บ ใส่ข้าวเบือลงไปก็ขวดขวดขวดตัวเพื่อนๆ เราต้องใส่น้ำเด้เพื่อนๆ ถ้าบ่ใส่น้ำ ข้าวเบือเอาลงไปปุ๊บมันสิเป็นก้อน สิบ่แซ่บเด้อ โรย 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 รอบๆ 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 เพื่อนๆ เนี่ย ข้าวเบือ บ่หมดจาน แม่พรตำพอดี บ่ได้ตำละเอียดเด้อเพื่อนๆ แม่พรอยากกินแบบเม็ดข้าว เห็นเม็ดข้าวสิอันสุกแน่บ่สุกแน่นะเพื่อนๆ เนี่ย คักปานหยังบัดนี้ ชูรสใส่พร้อม แซ่บก็สิอยู่ในนี้แหละเพื่อนๆ ชูรสนำ แซ่บหลายก็ใส่หลายเด้อเพื่อนๆ เด้อ ใส่ให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเฮาแหละ หลายๆ ก็สิบ่ดี เป็นโทษ ใส่พอดีแซ่บพอดีนัวเนี่ย นี่ใส่ปุ๊บ เป็นอันว่ารออันเดือด ข้าวเบือสุก ยกลงกินเลย แซ่บเพื่อนๆ สุดยอด อาหารยอดฮิตประจำภาคอีสาน อาหารอีสานจ้า